TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยขอเสนอ มาแล้วครับ Canva AI ช่วยสร้างระบบเช็คชื่อนักเรียนแบบออนไลน์ทำง่ายๆ เพียงไม่กี่คลิก มีขั้นตอนวิธีการทำยังไง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ มีสาระที่ผมได้คอยอัปเดตลงไปครับ จะให้ทุกท่านดูในส่วนของตัวอย่างที่กระผมได้ทำไว้ครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่กระผมได้ทำไว้นะครับ เป็นของนักเรียนชั้นม สาม ก็จะมีหน้าต่างสรุปรายวันให้นะครับ แต่ละวันเนี่ยเราก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับเนี่ยเลือกปฏิทินดูย้อนหลังได้เลย ต่อไปก็มีสรุปการมาเรียนคิดเป็นร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะครับ ก็สามารถเช็คดูประวัติย้อนหลังของนักเรียนได้ด้วย และก็นะครับมีการจัดการข้อมูลนักเรียนได้ก็คือสามารถเพิ่มนักเรียนหรือลบนักเรียนได้นะครับ นี่คือนะครับระบบเช็คชื่อนักเรียนนะครับ เอาละเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็เปิด Canva ขึ้นมาเลยครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เราก็ไปที่นะครับ Canva AI นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ของทาง Canva ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับเราจะมีพร้อมนะครับให้ทุกท่านนะครับ ตรงนี้เราสามารถเอาพร้อมที่อยู่ด้านล่างคำอธิบายคลิปที่ผมทำไว้เนี่ยเอาไปวางได้เลยนะครับ ผมก็จะเอาพร้อมที่ผมเขียนไว้เอามาวางนะครับ จากนั้นครับก็กดวางแล้วก็กดส่งนะครับ จากนั้นนะครับ Canva AI ก็จะทำการ create นะครับ หรือ generate code ที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล code ให้กับเรานะครับ ในการที่จะสร้างระบบเช็คชื่อนักเรียนแบบออนไลน์นะครับ ดูซิว่าเราจะได้นะครับ ระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์มาในหน้าต่างหน้าตายังไงนะครับ ที่สำคัญเราสามารถเอาไปใช้งานนะครับออนไลน์ได้เลยนะครับ สามารถดูข้อมูลนะครับย้อนหลังได้ด้วยนะครับเอาละรอสักครู่หนึ่งนะครับก็อาจจะใช้เวลาในการที่จะเขียนโค้ดเนี่ยแล้วแต่ความยากง่ายนะครับที่เราเขียนลงไปนะครับ เราต้องการข้อมูลเยอะนะครับ หรือนะครับมากน้อยเพียงใดเนี่ยเราก็เขียนลงไปได้เลยนะครับปึ๊บดูสิครับว่าเขาจะมียังไงให้มานะครับปึ๊บดูนะครับ ผมลองทำดูแล้วก็ถือว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับ อยากให้ทุกท่านลองนำไปปรับใช้ดูนะครับอ่านะซึ่งผมชอบตรงที่มีตรงจัดการข้อมูลนักเรียนได้ด้วยนะครับ ก็สามารถเพิ่มนักเรียนลบนักเรียนนะครับ ได้เลยนะครับปึ๊บ เราสามารถจัดการข้อมูลได้นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ การเขียนโค้ดนะฮะ ง่ายเลยครับ ต่อไปครับ ง่ายมากๆเลยนะฮะ เราแค่ใส่พร้อมคำสั่งนะครับ หน้าที่ก็เป็นของ เอ ไอ ทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถนะฮะทำได้นะครับ อยู่ไหนก็ทำได้นะครับนะฮะถ้าเราทำเองเนี่ยอาจจะใช้เวลาเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเรานะครับให้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยเนี่ย จากเวลาที่เราใช้นะครับ เกือบเกือบหนึ่งวันเนี่ย เราก็เหลือแค่ไม่กี่นาทีนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ได้ทั้งหมดนะ สี่ร้อย กว่าบรรทัดแล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ดูซิว่าจะถึงกี่บรรทัดนะครับ เรามีหน้าที่แค่รอครับ รอครับ รออย่างเดียวนะ ดูนะครับ โอ้โห นี่ จะเสร็จแล้วนะครับ นะครับ เราก็สามารถลองเทสโปรแกรมได้เลยนะครับ ปึ๊บ ถึงตัว button แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ลองเอาไปปรับแล้วนะครับ ก็จะลองเอาไปใช้ในปีการศึกษาหน้าดูนะครับ ว่าน่าจะใช้ยังไงนะครับ ระบบนี้จะออกมาดีไหม แต่ผมลองใช้เช็คดูก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้เลยนะครับปึ๊บ ตอนนี้เกือบจะ หนึ่งพัน บรรทัดแล้วนะครับ คิดดูว่า เอ ไอ เขียนให้เรานะครับ โปรแกรมนี้ เราไม่ต้องนั่งเขียนเองให้เหนื่อยนะครับ นี่คือ เอ ไอ นะครับ ที่จะช่วยนะครับ ทุกท่านในการเขียนนะครับ ปึ๊บ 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 อ่า เยอะมากๆ นะครับ ความละเอียดก็ขึ้นอยู่กับพร้อมนะครับ เดี๋ยวพร้อมเนี่ยคำสั่งอ่ะผมจะวางไว้ที่ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ ก็สามารถ Copy ไปใช้ได้เลย แต่ว่าต้องดูก่อนนะครับว่าจะออกมาในหน้าตายังไงนะครับ Generate แต่ละครั้งก็จะได้แบบฟอร์มมาไม่เหมือนกันนะครับนะแต่ว่าก็จะครบองค์ประกอบตามที่เราบอกนะแต่ว่าหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับตึ๊บเสร็จแล้วครับ นี่คือระบบเช็คชื่อนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าระบบเช็คชื่อนักเรียนที่ Canva ทำให้เราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่เขาก็มาทวนคำสั่งนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรให้เราบ้าง จากนั้นครับ เราก็จะเห็นเห็นไหมครับอ๋อแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ เราก็คลิกไปที่คำว่า Use in a Design ครับ คลิกไปเลยปึ๊บนะครับ นี่คือระบบเช็คชื่อนะครับ นักเรียนออนไลน์ ตรงนี้เราสามารถปรับขนาดไซส์ของของงานเรา สมมติว่ามองเห็นไม่หมดเนี่ย เราก็ดึงลงได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราย่อตรงนี้ลงก่อนนะครับ เราสามารถขยายนะครับตัวนะครับ ตัวเนื้องานนะครับ ตัวแผ่นงานเนี่ยออกได้นะครับ ตามที่เราเห็นสมควรเลยนะครับ เราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเราได้ประมาณนี้แล้วเราก็กดนะครับคำว่า present full screen แล้วกันนะครับ ก็คือดูในนะครับเต็มหน้าจอ เราคลิกนะครับ เลือกวันที่ได้ไหม คลิกแผนที่คลิกรูปปฏิทินต้องเลือกได้เห็นไหมครับ เลือกได้ครับต่อไปคลิกรายละเอียดวันลองเช็คชื่อดูครับ มาเรียนต้องเป็นสีเขียว ถ้าขาดถ้าขาดต้องเป็นสีแดง ลาต้องเป็นสีส้มอลองสายสิสายต้องเป็นสีส้มแก่ๆอย่างนี้นะครับกดบันทึกข้อมูลครับ บันทึกเสร็จปุ๊บนี่ครับขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้เรากดตกลง เรามาดูสรุปรายละเอียดในในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเนี่ยมาเรียนกี่คน จากนั้นเรามาดูสรุปการมาเรียนเห็นไหมครับ เป็นแดชบอร์ดอ่าเป็นตัวกราฟให้เราสีเขียวมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ จากนั้นจัดการข้อมูลนักเรียน นี่ครับเราสามารถจัดการข้อมูลนักเรียนได้อ่านี่ปึ๊บดูซิตรงนี้ผมจะกดไปที่คำว่า public to website เนี่ยเราจะไปใช้แล้วนะครับ เราจะกดไปที่คำว่า public website ก็คือนะครับเผยแพร่ให้กลายเป็นเว็บไซต์ไปเลยครับ กด public ครับ จากนั้นครับรอสักครู่หนึ่งเขาก็จะทำการ public นะครับให้กลายเป็นเว็บไซต์ตรงนี้แหละ ลิงก์นี้แหละที่เราจะไปใช้นะครับ copy แล้วก็ลองไปวางในแท็บอื่นนะครับ เปิดแท็บมาวางซินะฮะนี่คือระบบเช็คชื่อก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วนะฮะดูสิครับ เห็นไหมฮะระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ครับผมดูในการจัดการข้อมูลสินะฮะอ๋อเราสามารถจัดการข้อมูลเพิ่มนักเรียนได้นะครับ หรือลบนักเรียนได้นะครับ ถ้าใครอยากไปเพิ่มก็สามารถกดเพิ่มข้อมูลนักเรียนสมมติอ่ะผมจะลองเพิ่มเลขประจำตัวคือ สอง สาม สี่ ห้า ชื่ออะไรอ่าอ่านายกขออ่ากดเพิ่มข้อมูลปุ๊บเลือกรูปไหมไม่เลือกอ่าโอเค กดเพิ่มดูซิมาไหมมาครับนี่ครับรูปนักเรียนเราก็ลบแล้วก็เพิ่มลบแล้วก็เพิ่มตามนักเรียนที่อยู่ในห้องเราได้นะครับนั่นแหละครับนี่คือวิธีการที่จะนะครับให้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยเราในการสร้างระบบนะครับเช็คชื่อนักเรียนแบบออนไลน์ ง่ายๆเพียงไม่กี่คลิกนะครับอย่าลืมนะครับหากท่านชอบคลิปอย่างนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆคลิปดีๆมีสาระที่ผมอัปเดตลงไปครับสวัสดีขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ